เอาอยู่บ่
ตัวที่สามเนี่ยเอาละโอ้ยโอ้มันจับมาเลยวะ
โอ้
อ๋อ
คือออกไวแท้
อ๋อจะกินตีนเจ้าของ
รับรองให้รับรองให้
รุ่นออกตัวที่สองอ่ะ ออกแล้วมาเนี่ย มัน อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ออกไปสอง ออกมาแล้วนั่นนั่นนั่นพุดอืดอืด
ออกแล้ว มาแล้ว
ตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
เห็นละ ต้องเฮ็ดมันขายบอลนะ
มันจะเลียก่อน
มันต้องสิขายบอล อย่างเลยนะ
ที่มันขึ้นปอกตีนเป็นตะหอกสิ
เนี่ยมันออกมาแล้วแต่มันกำลังเลียให้ตัวนั้นแตกเนี่ย อันเดียว แค่เปิดไฟแล้ว กัดมันจะกัด
เปิดไฟเลย
ที่ตอนแรกถุงเงินบ่ผิด
แอนลูก มันคือถึงตัง
มีปอกตีน
เฮ้ยยำยำยำ
กัดให้มันขาดในลูก
ชีเอาเรื่องดิ
เงียบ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 ไม่ต้องพูดแล้ว
แต่ก็แต่
แอนลงมันจะดับดูดิ
โอ้มันอันนี้จังซี่
ดับ
ตัวที่สองอย่างละ
ไหนวะ
คือบอกกับเขาเนาะพี่เนาะ
มีเพื่อนแล้วเว้ยออกมาแล้ว ลืมตาดูโลกแล้วตัวที่สองกัดปึ๊ด
ดำคือกันได้ทิศ มีปอกตีนคือกันทิศ มา
แต่ก็มองหัวมัน
สน เอา
ใช่ตัวที่สอง
จับมา
นั่น มันมีหมูแล้ว ก็น่ารัก
โอ้ยังไงเป็นตัวแล้วออกมาแล้ว
แต่ว่ากับที่งู
เรียกว่าไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่สินอนหลับบ่เนาะไอ้ที่นี่
เรียกว่าเขาเรียกว่า ตัวที่สอง มาบังบอสตัวที่สองมาแล้วสามตัว
เอามันออกสุดแล้วบ่นะ
สุดแล้วมันกัดที่เป็นที่หอมันออกนะ
จนขาด
มันก็จะกัดตัวที่เป็นอัน
สามตัวบอกได้สามตัว
คือบ่ติงคือ
เน่มันกระดิ่งเน่มาละมาละง่ายๆง่ายๆนี่
จริง อื
อันนั้นแล้วเนาะ
ม พอจักตัวนะ
ตัวที่สองตรงนี้
น่ารักป่ะ
เห็นไหมเนี่ยตัวที่สอง
อาจารย์น่ารักป่ะ
เมื่อกี้มันออก
อุ้ยสายลกมัน
มันสิใส่ลก
มันก็กัดเองไหมออกมาละ
มันอะ
มัน
โอ้พอแล้วครับ
<laughs> ไม่อยากจะเสียหายไง
ให้ตัวผู้ชาย
<laughs> นี่น่าเห็นอย่างเงี้ยกันนี่
ทำว่างมันไม่ใช่เองเบิ่ง
มันเฮ็ดเอง
ถ้าจะนั่งเป็นชุดชั่วโมงกว่า เพื่อ
เอา
หลุ่นตัว
กินขโลเลยพี่
เอ้ยลูกจะกิน หนูจะกินแต่ว่าแม่มาให้กิน
คือดำดี
ดำมันคือดิดำบัน ดิ
ตัวแรกคือดำดี ตอนไหนยังอยากออกตอนนั้นอยู่เนาะ
ออกเขา
อยู่อันตัวคือจังแม่บ่
ที่หัวเสือนี่พี่
ปิดจิไม่ก็
ตัวสามจะมาอีกเหรอ
ค่อยๆ
ตัวสามออกมา
ซอกๆอย่าเพิ่ง
ตัวอยู่บ่
ตัวที่สามเนี่ยออกละโอ้ยโอ้มันจับมาเลยวะ
อันนี้
โอ้
อ๋อ
คือออกไวแท้
อ๋อจะกินตีนเจ้าของ
ไอ้ตัวนี้ตัวที่สามหนึ่งตัวที่สามเนี่ย นี่ตัวที่สามมาใกล้ๆนี่มาละมาละตัวเล็กออกมาละ
ตัวที่สามมันกำลังอ่าน เรียนโลกออก
งามไหมล่ะ
งามน่ารักงาม
เอ้า
คือสีดำเบิดคือโตแท้
ตัวที่สามคือไวแท้
อยู่เนี่ยอัน
ดำหมดเลย
ยังผิด
มันเริ่มมันได้เริ่มคล่องแล้วเด้
สิเป็นคือจังแม่บ่
มันเริ่ม
หนึ่งสองสาม
สามตัวละดำหมดเลยเท้า มันนะ เนาะ
ขาว
ใส่ถุงเท้าไว้ด้วยนี่
มันแทงเท้าไปตั้งหน้าหลังไงตรงนั้นนะ
ตอนแรกนะ
มา
อ๋อมันจะจานที่หลังถ้ามันก็เสียหอดเองบ่นี่
นำโชคนะครับวันนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ มาดูมาชมนะครับการคลอด ออกลูกนะครับสัตว์เขาใช้คำว่าออกเลยออกลูกครับ นำโชคครับเป็นมาดำมาพันธุ์ ยังไม่รู้ครับ เขาคลอดลูกครับออกลูกได้สามตัวแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเป็นตัวที่สี่ล่ะ
เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆครับ เห็นว่าพี่ตื่นเต้นนั่นบ่พี่บ่เคยเห็น
ครั้งแรก แม่ครั้งแรกที่ยังไม่เคยเอ้ย
พ่อกับพึ่งเขาไม่เห็นไกลๆกัน
มันมีหมาหางกุ่นจักตัวนี่ ให้ตัวนึงเนาะ
นี่อาจสิบ่ก็ได้เพราะว่ามันบ่เบ่งล่ะ
อยู่ไว้อันสีสิเบ่งมือหนานะ น่าจะเบ่งมือหนา
สามตัวครับกำลังกินนมแล้วมันนะ ออกมาปั๊บกินนมเลย
สาม ยวง
พอแข็งแรงปั๊บแม่ก็จับใส่นมก็กินนมเลยเนาะ
อยู่ห้องอะไร
น่ารักปะ
น่ารัก
เนี่ยความรักของสัตว์โลก ได้การได้การได้การ
เคยเห็นครั้งแรกที่มันถอด
การบ่ได้ไว้
เคยครั้งแรกกันบ่เห็นบ่ให้ครั้งแรกบ่ผิด
ค่ะ
สุดยอดบ่ เออตื่นเต้นบ่ประสบการณ์
เอ็น
ตัว
ก็เหมือนที่ไม่แตก
แรกนั่นหางสั้นนิดนึง ตัวสองบ่มีหางเลย ตัวสามเนี่ยหางยาวนี่ตัวที่สามเนี่ยหางยาวนี่
ตัวสองหางยาว
ตัวแรกน่ะตีนมันอันนั้นกว่าหมู่เนาะ
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ตัวที่กำลังเลียอยู่นี่มันเป็นตัวแรกหางบ่ยาวปานใด
อืมบ่ยาว
ตัวอยู่กลางนี่คือตัวที่สามหางยาว
กุดไปเลย
ไอ้ตัวที่สองตัวหางกุดนี่ตัวอยู่ขอบขวาเนี่ย นะหางกุ่นไปเลย ตัวอยู่กลางคือตัวที่สามนี่ตัวที่สามเนี่ยหางยาวที่สุดเลยนี่น่าจะได้แค่สามตัวเนาะ
ยาวกว่าหมู่
เบิดแต่ละพอว่าสามตัวนี่
มันจะแม่นครับ
จำไม่ได้ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนี้จะ
หางสั้นนิดหน่อย
หางสั้นนิดนึง ตัวที่สองไม่มีหางเลยครับนี่ที่กำลังเลียอยู่นี่ไม่มีหางเลย ตัวที่สามที่ ดำๆเนี่ยตัวที่สามนี่หางยาวกว่าเพื่อนนะครับ นี่คือลูกนำโชคนำโชคเกิดวันที่14มกราคม 2565 เป็นท้องแรกของหมานำโชค น่าสามตัวเจอแล้ว โอเค